こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับพี่ก็อยู่ใน map Grow a Garden นะครับผมก็เป็น map ที่แบบมาแรงเลยนะในตอนนี้นะครับโอ้โหคือพี่ก็แอบไปเล่นมาสักพักนะครับบ้านพี่ก็จะได้ประมาณนี้เนาะคือพี่ก็เล่นแบบคนเดียวนะครับเนี่ยสต็อกรีพี่ก็มาดูนะครับเรื่อยๆนะอันนี้คือพี่ก็เพิ่งมาเล่นนะครับถ้าใครมีอะไรแนะนำเนี่ยสามารถแนะนำมาได้เลยนะหรืออยากจะให้แบบแนะนำให้พี่ไลฟ์เกมนี้นะครับก็สามารถแนะนำได้เนาะก็มีแอปเปิลนะโอ้โหผลไม้สุดแซ่บก็นั่นแหละนี่พี่ก็กลายมาเป็นชาวสวนแล้วนะครับคือผันตัวจากการลงดันกลับมาลงสวนแล้วนะครับคือเป็นชาวสวนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคือบ้านพี่ก็มีประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่พาชมนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็มีมะเขือเทศบักเอกเลยนะนี่ potato นะครับเก็บเลยละกันนี่เป็นไงแบบ potato เรืองแสงนะครับโอ้โหอันนี้คือไม่รู้นะครับว่ามันได้มายังไงนะแต่น่าจะแบบน่าจะนานมากๆนะครับถึงจะได้มานะพี่รู้สึกว่าอยู่ในเซิร์ฟวีมันเหงานะครับลองไปเซิร์ฟรวมหน่อยดีกว่าโอเคฮะตอนนี้มาเซิร์ฟรวมแล้วเรียบร้อยเอ้ยอะไรอ่ะโหกล้วยเหรอไม่ใช่ดิน่าจะเป็นพริกนะครับอุ้ยมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอพริกสุดยอดเลยอันนี้อุ้ยเหมือนเขาให้พี่ด้วยนะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย thank you มากนะครับคนนี้เขาเหมือนให้อุ้ยเขาให้ banana มานะครับไม่ใช่กล้วยเอ้ยไม่ใช่พริกหรอมันคือกล้วยเหรอเนี่ย banana เราไปดูราคาหน่อยดิราคาเท่าไหร่ ไหนดูหน่อยดูหน่อย 760,000โอ้แพงนะเนี่ยแล้วก็ ที่เขาให้มาเมื่อกี้เป็น pumpkin เอ้ยอะไรอีกอะดูดิดูดิอุ้ยเหมือนเขาให้อะไรมาไม่รู้นะครับเป็น banana อีกแล้วนะ banana แบบ golden นะครับอุ้ยอะไรวะทำไมเซิร์ฟรวมคนมันใจดีกันจังอะ2 ล้านราคา2 ล้าน oh my god บ้าบอ2 ล้านเลยเหรอโอ้โหนายนี่เป็นคนที่ใจดีจริงๆแล้วบ้านนายนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย อะไรวะนะทำไมมันลอยอย่างนั้นนะน่าเป็นของประดับนะครับแต่มันลอยแปลกๆกันนะสยองเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนบ้านผีสิงเลยเอ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนนะครับ thank you มากๆนะ thank you นะครับเราก็เป็นคนมีมารยาทเนาะเว้ยแต่บ้านคนอื่นนี่คือเขามีแบบมีอะไรมีกบฟ้าด้วยเอามาจากไหนอ่ะจับได้ไหม <laughs> สนละสนละอุ้ยมี passive ด้วยนะอุ้ยมีนกฮูกอุ้ยเท่เท่มากครับนกฮูกอุ้ยบ้านคนอื่นนี่คือแบบดูอลังการมากเลยนะถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยทำไมบ้านคนอื่นเขามีสัตว์เลี้ยงอ่ะเขาไปเอามาจากไหนนะไม่ได้แล้วบ้านพี่คือไม่มีอะไรเลยอย่างนี้พี่จะน้อยหน้าไม่ได้แล้วครับพี่มีวิธีหนึ่งที่จะหาสัตว์เลี้ยงนี่เลยครับผมก็เข้ามาเว็บ MhuShop อีกแล้วนะครับก็เป็นเว็บคนดีคนเดิมของพี่นี่เองนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ Blox Fruits หรือว่าแบบอะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็จะมาเติมเว็บนี้ตลอดนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็ต้องการ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เหมือนกับชาวบ้านเขาหน่อยนะก็เอาที่แบบทำไมมันราคาถูกจังเนี่ยเอาที่มันแพงสุดแล้วกันอะอันที่แพงสุดนะครับคือ40 บาทต่อรอบนะตอนนี้เนี่ยคือลด 50% ด้วยนะครับโอเคพี่ก็จะมาสุ่มตู้นี้นะของรางวัลก็จะมีประมาณนี้นะครับมีแบบ 6 ตัวเลยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าสิ่งที่อยากได้สุดเนี่ยคือพี่อยากได้ raccoon นะครับ คือมันน่ารักนะ โอเค ก็จะไปเติมตังก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นี่คือไม่มีเลยนะ สามารถเติมได้ทั้ง TrueMoney Wallet อังเปานะครับ หรือว่าจะเป็นธนาคารเนาะ หรือพร้อมเพย์ได้หมดเลยนะครับ ก็สามารถเติมกันได้นะ พี่ก็จะเติมเป็น อังเปาแล้วกันนะครับ โอเคครับผมพี่ก็เติมเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่ก็จะเอาลิงก์ที่พี่เติมอังเปามาเนี่ยใส่ไปเลยนะ เรียบร้อยครับ ก็เติมไป 80 บาทเนาะ ก็สุ่มสัก 2 รอบแล้วกันนะครับ มาเรามาดูแพ็คที่พี่จะซื้อกันนะครับ เมื่อกี้แพ็คไหนนะ นี่แพ็ค40 นะครับ ก็จะเป็นแพ็คนี้เลยนะ พี่ก็จะสุ่มไปเลยนะครับ กดเริ่มเล่นตรงนี้ได้เลย คือมีคนเล่นไปแล้ว 39 รอบนะ พี่ก็จะเป็นคนที่ 40 แล้วกัน เป็นเลขสวยๆเลย สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเล่นเลย กดยืนยันปุ๊บ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว คือสุ่มไปยังไงก็ไม่มีทางเกลือนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ได้ตัว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้แมลงปอ เชี่ยโอกาสออก 10% ทุกคน พี่สุ่มได้นะครับเอ้ย เวอร์ อีกสักรอบหนึ่งนะครับ กดไปเลย ปุ๊บ ขอจำๆแบบ แมลงปอทอด แมลงปอสีทองได้ไหม อุ้ย อุ้ย ได้ raccoon นะครับ ไม่ซ้ำกับแมลงปอนะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย โอกาสออกคือ 20% เลยนะ ก็มีบางตัวนะครับที่แบบมีโอกาสที่ออก 10% อย่างแมลงปอเนี่ย แมลงปอนี่คือโอกาสออก 10% นะ และคือพี่ได้มาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ คือพี่โชคดีมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรานะครับไปรับของกันเลยแล้วกัน โอเคครับผม หลังจากที่พี่สุ่มสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วนะครับ พี่ก็จะมาดูที่โปรไฟล์นะ ไปที่ประวัตินะครับ แล้วก็ไปอันที่ 3 นี้นะครับ ประวัติการเล่นมินิเกมเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงที่พี่สุ่มได้มานะครับ ก็จะมี raccoon แล้วก็แมลงปอนะครับ ก็ให้เรานะครับแคปรูปทั้งหมดนี้เลยนะ หรือว่าจะแคปทั้งจอเลยก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้แคปเป็นแบบ แค่ในกรอบนี้ก็ได้นะ พอแคปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงติดต่อเราตรงนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ขวาบนตรงนี้นะ แล้วก็ให้เรานะครับกดที่เพจเนาะกดมาที่เพจแล้วนะครับ ต้องกดมาที่เพจนะครับ เพื่อจะรับของนะทุกคน ก็ให้กดส่งข้อความตรงนี้เลย กดส่งข้อความได้เลยครับ แล้วก็บอกว่ามารับสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้คือพี่ทักไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประมาณ9โมงเนาะ จริงๆเนี่ยร้านเปิดประมาณเที่ยงเลยนะ แล้วก็บอกว่ารับสัตว์เลี้ยงครับ เรียบร้อยครับ แอดมินอ่านแล้ว ถือว่าอ่านเร็วมากๆเลยนะ แล้วเราก็ส่งรูปที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ ของพี่เนี่ยก็จะเป็น2รูปนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบอะไรนะ raccoon แล้วก็แมลงปอนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้เนาะ เนี่ยทางแอดมินเขาก็จะให้ลิงก์เซิร์ฟมาหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมส่งชื่อในเว็บด้วยนะครับ ของพี่ก็จะเป็นชื่อ Bacon XD นี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อในเว็บของพี่นะครับ แล้วก็รอแอดมินอ่านนะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้แอดมินอ่านแล้วนะ นี่ครับ ก็จะส่งประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการรับของใน map Grow a Garden นะครับ ก็บอกชื่อในเกมให้แอดมินนะครับ ก็คือชื่อของเรานั่นแหละ แล้วก็กดลิงก์เข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับ เข้าแล้วก็บอกแอดมินด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาชื่อให้ dev ด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ของพี่เนี่ยก็จะเป็นชื่อนี้เลย หรือว่าใครที่เล่นในมือถือเนี่ยอาจจะไม่เห็นในโปรไฟล์นะครับ กดที่ setting นะ สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น username แล้วก็name ธรรมดานะครับ display กับ user เนาะ ก็ให้เรานะครับส่งไปใน ในนี้เลยนะครับ ในเพจเลยอันนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะพอเราส่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าลิงก์ตรงนี้นะทุกคนพอเข้าลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในเกมอย่างนี้เลยอันนี้ก็จะเป็น ID ของแอดมินนะครับที่เอาเข้ามาเนาะนี่ครับผมนี่ก็จะเป็น raccoon นะครับ นี่ที่เราสุ่มได้นะ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นแมลงปอเรียบร้อยครับผม ก็ได้สัตว์เลี้ยงกับเขาเรียบร้อยแล้วนะ พอเขาให้เสร็จเขาก็ออกไปทันทีนะครับ นี่ครับผมมี raccoon กับแมลงปอนะ เป็นแมลงปอโกด้วยนะครับโอ้โห มีสัตว์เลี้ยงกับเขาแล้ว เราก็วางเลยแล้วกัน นี่ครับโอ้ยโคตรเท่นะครับ เรามาดู passive ของ raccoon นะครับทุกคนทุกๆ 14 นาทีนะ คือ raccoon เนี่ยมันจะไปขโมยของคนอื่นเหรอฮะใช่เหรอ มันขโมยของคนอื่นเลยเหรออันนี้โกงมากเลยนะครับเนี่ยคือเหมาะกับการที่เราไปยืนเซิร์ฟธรรมดามาก แล้วก็แมลงปออะแมลงปอนะครับทุกๆ 4 นาทีเนี่ยแมลงปอก็จะเปลี่ยนทองคำผลไม้สุ่มอันนึง ก็คือมันจะทำให้ผลไม้ของเราเหรอ กลายเป็นระดับโกระดับโกเนี่ยก็น่าจะเป็นที่มันสีทองๆนะครับ นี่นี่นี่เหมือนทุเรียนเหมือนทุเรียนนี่ครับมันก็จะเหมือนกับทุเรียนนี้อ่ะมันก็จะทำให้กลายเป็นโกเนาะ อันนี้คือ passive ของแมลงปอนะครับวิดีเลย passive คือโกมากๆนะครับ เหมาะแล้วที่เป็นตัวระดับรีวายนะ ที่ได้มาในราคา 80 บาทเองนะครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่แอดก็จะส่งมาอย่างนี้นะครับ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ฝากบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ ก็กดเข้าลิงก์ไปเนาะ พอเข้าลิงก์มาแล้วนะครับ เราก็มาบวกหนึ่งได้เลยนะครับ พิมพ์บวกหนึ่งอันนี้คือพี่พิมพ์ไปแล้วนะ2 สัปดาห์ก่อนนะครับ พี่ก็จะไม่พิมพ์ซ้ำแล้วกัน <laughs> พิมพ์แค่ครั้งเดียวก็ได้นะครับคือเครดิตร้านเนี่ยเยอะนะครับ ยังไงเราก็ได้สัตว์เลี้ยงเทพและเดี๋ยวเราเอาไปแบบโชว์คนธรรมดาดีกว่าไหนเอามาถือกันเอามาถือกันนี่เลยเจ้าแมลงปอ pick up เลยนี่ด้วย raccoon raccoon pick up เลยนี่ครับผมตัวอย่างใหญ่อะ <laughs> เอาไปโชว์ดีกว่า โอเคครับ เราเข้ามาเซิร์ฟรวมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือมาโชว์เลยนะ บ้านอะไรยังมีหรือเปล่าน้องนี่ นกฮูกเหรอ นี่ raccoon พี่น่าจะแรงกว่านะ นี่ครับคือ raccoon เนี่ยจะโอกาสแค่ 1%เท่านั้นนะเฮ้ยถึงแอบ add เพื่อนมาเลย <laughs> คือเห็นสัตว์เลี้ยงคือแบบไม่ไหวนะครับ ต้อง add เพื่อนมาเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมมีแมลงปอด้วยนะนายเป็นไงแอคใหญ่เลยพอได้มาแล้ว <laughs> ได้มาในราคา 80 บาทถูกมากๆนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้สัตว์เลี้ยง 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะอะไรอะ dragonfly อุ้ย dragonfly น่าจะเป็นแมลงปอนะ ก็ถ้าใครอยากจะได้สองตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับ ว่าอยากได้เพราะอะไร คือ 2 ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแจกแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ จนถึงจบถึงตอนนี้เลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย ถ้านายอยากได้ นายก็ต้องมาดูคลิปเรานะ <laughs> โอเคไหม